เกษตรกรรมนำวิถี พระธาตุเจดีย์สูงสง่า งานไหว้สาประเพณี งามถิ่นศรีศิลากอง บ้านกองหินในสมัยก่อนยังไม่มีหมู่บ้าน มีพ่อเฒ่าโม้ แม่เฒ่านวล ตาคำมูล ได้อพยพมาจากบ้านตาล มาอยู่ริมแม่น้ำปิง เนื่องจากมองว่าการมาอยู่ริมแม่น้ำปิงจะได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพที่มากขึ้น เมื่อมีลูกหลานผู้คนตามมามากขึ้น จึงได้มีการขออนุญาตจากทางการตั้งหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านกองหิน โดยมีวัดศิลานิมิตรเป็นวัดประจำหมู่บ้าน เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีพระครูประยุทธ์ขันติคุณ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส และวัดปัญญาวุฒาราม สันกู่ เป็นวัดสำหรับเน้นให้ประชาชน และผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมวิปัสสนา โดยมีพระครูใบดีกาธนวัฒน์ ปัญญาวุฒโธ พระวิปัสสนาจารย์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปัญญาวุฒารามสันกู่ รูปปัจจุบัน วิถีวัฒนธรรมที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้านคือ การรักษาสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีด้วยพลังบวร คือประเพณีแห่ไม้ค้ำโพ สถานที่ปฏิบัติธรรมมีความเป็นสัปปายะที่วัดปัญญาวุฒาราม หรือวัดสันกู่ เป็นแหล่งเรียนรู้สืบสานงานศิลป์ของเยาวชน งานเหล็กค้ำโพโชว์งานศิลป์เพื่อการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ประเพณีไม่หาย ต้นไม้ยังอยู่ หน้าบ้าน น่ามอง มีปลูกผัก สวนครัว รั้วกินได้ มีผลิตภัณฑ์รัฐวิสาหกิจชุมชน ผ้าทอมือ ขนมป่า ข้าวแตน ข้าวแคบ ขนมเทียน มีช่างฝีมือภายในหมู่บ้าน ช่างปูนปั้น ช่างไม้ ช่างศิลป์ ช่างเหล็ก และงานจักสาน ทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน ดำรงชีวิตแบบวิถีพุทธ มีประเพณีที่ดีงามเป็นหลักยึดเหนี่ยวเชื่อมความสามัคคีในชุมชน มีสิ่งที่สร้างแรงจูงใจซอฟต์พาวเวอร์ ประเพณีแห่ไม้ค้ำโพ หรือเหล็กค้ำโพโชว์งานศิลป์เพื่อการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ประเพณีไม่หายต้นไม้ยังอยู่ มีสถานที่ปฏิบัติธรรม มีความเป็นสัปปายะ คือวัดปัญญาวุฒาราม หรือวัดสันกุ โครงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา โครงการหมู่บ้านยั่งยืน มีการส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านที่อยู่อาศัย ทุกครัวเรือนมีที่อยู่อาศัยมั่นคงแข็งแรง ความมั่นคงทางอาหาร ครัวเรือนในชุมชน ปลูกผักกินเอง ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการหน้าบ้านน่ามอง ความสะอาด การคัดแยกขยะต้นทาง ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ความสามัคคี ความร่วมมือด้วยพลังบวร การปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การมีน้ำสะอาดสำหรับใช้อุปโภคและบริโภค โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนคุณธรรม ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มออมทรัพย์กองทุน มีการจัดทำโครงการกองทุนหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนมีการพัฒนาอาชีพ ข้อมูลทางด้านคดี คดีอาชญากรรม คดีความรุนแรงในครอบครัว คดีการทะเลาะวิวาท ไม่มีคดีในพื้นที่ คดีการลักทรัพย์ มีคดีที่ผู้ต้องหาไม่ใช่คนในพื้นที่ คดีเกี่ยวกับยาเสพติด มีคดีลดลงจาก สิบ คดี เหลือ หนึ่ง คดี เพื่อให้เกิดความสันติสุขในชุมชน หมู่บ้านกองหินจึงได้ดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ ตลอดทั้งปี เพื่อสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน และสร้างภาคีเครือข่ายหนุนเสริม ให้โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป และได้จัดทำโครงการให้สอดคล้องแต่ละศีล
ทางวัดศิลานิมิตรบ้านกองหินก็ได้นำโครงการที่เจ้าพระคุณสมเด็จ ได้สนับสนุน นำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะศีลห้า เข้าถึงในชุมชนให้ได้ เพื่อจะได้น้อมนำเอา คำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเข้าสู่ชุมชน เพื่อต้องการให้กับชุมชนหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่มีศีล มีสุข มีความปรองดองสมานฉันท์ มีความสามัคคีและสันติสุขให้เกิดขึ้นในชุมชน
กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่หนึ่ง โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน ปรับภูมิทัศน์พัฒนาหมู่บ้าน โครงการฝึกอบรมทบทวนสมาชิกอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โครงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด โครงการจัดตั้งด่านคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยเมื่อใช้จักรยานยนต์โครงการติดตั้งโคมไฟฟ้าสาธารณะส่องสว่างภายในหมู่บ้าน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โครงการส่งเสริมการลดละเมิดสิทธิ์ของเด็กและสตรีบ้านกองหิน กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่สอง โครงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด โครงการติดตั้งโคมไฟฟ้าสาธารณะส่องสว่าง โครงการเด็กดีมีออมโครงการส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มสตรี แม่บ้าน การทำข้าวแต่นน้ำแตงโม และการทำขนมปาด กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่สาม โครงการอบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัว โครงการวัยรุ่นวัยใส รู้จักรักอย่างปลอดภัย โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม หอมบุญเข้าพรรษา โครงการอบรมเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่สี่ โครงการแข่งขันกีฬาสีหมู่บ้านกองหิน โครงการลานวัฒนธรรมบ้านกองหิน โครงการพี่น้องบ้านกองหินรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ โครงการโตไปไม่โกงโรงเรียนบ้านกองหิน กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ห้า โครงการบ้านกองหินปลอดสารเสพติด โครงการแข่งขันกีฬาเปตองต้านยาเสพติดและอบายมุข โครงการเยาวชนรุ่นใหม่เติบโตอย่างสดใสห่างไกลจากบุหรี่ โครงการงานศพปลอดเหล้า ชาวกองหินลดโรค การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัดและสำนักปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา บ้านกองหินมีวัดปัญญาวุฒารามสันกู่ เป็นวัดสำหรับวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามความดำริของพระราชพรหมจารย์วิ พระอาจารย์ทองสิริมังคโล เจ้าคณะอำเภอฮอด พระราชพุทธิยานเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอฮอด ข้าราชการทุกภาคส่วน ได้จัดตั้งวัด เป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ ประจำอำเภอฮอด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์วิ พระอาจารย์ทองสิริมังคโล ได้มีดำริอุปถัมภ์ส่งเสริมการศึกษาพระภิกษุสามเณร ด้านคันธธุระ และวิปัสสนาธุระ นักธรรม บาลี พระครูใบดีกาธนวัฒน์ ปัญญาวุฒโธ พระวิปัสสนาจารย์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปัญญาวุฒารามสันกู่ รูปปัจจุบัน โดยมีกิจกรรมสวดมนต์ กิจกรรมนั่งสมาธิ กิจกรรมเดินจงกรม กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันสำคัญทางพุทธศาสนา กิจกรรมบรรยายธรรมพระเทศนา กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมแก่เยาวชนเป็นประจำทุกปี บุคคลต้นแบบคือ นางเสาคำ จุมปาจม อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เป็นบุคคลที่ได้ปฏิบัติธรรมและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จุดเด่นของการขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้า ความเป็นผู้นำทางศาสนาของพระสงฆ์ที่เป็นต้นแบบที่ดีแก่ประชาชนในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยการใช้พลังบวร มีการรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีด้วยพลังบวร ประเพณีแห่ไม้ค้ำโพ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้สืบสานงานศิลป์ของเยาวชน ประเพณีแห่เหล็กค้ำโพโชว์งานศิลป์ มีสถานที่ปฏิบัติธรรม มีความเป็นสัปปายะ วัดปัญญาวุฒาราม หรือวัดสันกู่
ทางเทศบาลเรามีการส่งเสริมสนับสนุนให้ ประชาชนมีความรัก มีความสามัคคี มีความสสมานฉันท์ปองดอง เราได้สนับสนุนทางด้านงบประมาณ ทางด้านบุคลากร ทางด้านวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ รวม รวมถึง วิชาการต่างๆ เข้าไป ทำงานร่วมกับ ชาวบ้าน ได้มีส่วนในการช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ พี่น้องประชาชนหน่วยงานราชการต่างๆ และหน่วยงานข้างเคียงได้รับทราบว่า เราได้ร่วมกันทำหมู่บ้าน รักษาศีลห้า
จากที่ได้ดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ของหมู่บ้านกองหิน สิ่งที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านคือ ชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี พร้อมเพรียงกัน ในหมู่บ้าน มีความรักความสามัคคี มีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และทำให้ชุมชนมีความน่าอยู่อบอุ่น ปลอดภัยและเข้มแข็ง
ประชาชนในชุมชนได้นำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนโดยนำศีลห้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ชุมชนเกิดความสุข มีความปรองดองและสมานฉันท์